อยู่ดีๆก็เหมือนถูกหวยครับคุณผู้ชมครับ เมื่อ YG ประกาศว่าคอนเสิร์ต online blackpink The Show ที่จะมีขึ้นในวันที่ 31 มกราคม 2021 นี้ จะมีสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่สมัครรับชมคอนเสิร์ตแบบ plus ในราคา 1,200 บาท โดยสิทธิพิเศษนี้นะครับ นั่นก็คือในวันที่ 30 มกราคม 2021 ย้ำนะครับ 30 มกราคม 2021 เวลา 12 นาฬิกา เวลา 12 นาฬิกา ตามเวลาในประเทศไทย หรือ 14 นาฬิกาในเวลาเกาหลี จะมีรอบ sound check หรือซ้อมใหญ่นั่นเอง นั่นก็เท่ากับว่า blackpink จะร่วมซ้อมด้วยในครั้งนี้ และเราจะสามารถดู blackpink ซ้อมในคอนเสิร์ตซ้อมใหญ่นี้ได้ใน live streaming ในครั้งนี้ด้วยครับ และในคอนเสิร์ตนี้นะครับก็จะใช้ดนตรีสดเหมือนกับในคอนเสิร์ตทั่วไปของ blackpink เลย โดยจะมีการเปลี่ยนแปลงคีย์โน้ตและก็เพิ่ม volume ให้ต่างจาก CD ตามสไตล์ของ YG และก็นักดนตรีของ blackpink ก็ยังคงเป็นทีม The Band 6 ทีมเดิมที่เคยออก World Tour กับ blackpink นั่นเอง พร้อมกันนี้นะครับ The Band 6 ก็ได้ออกมาโปรโมทคอนเสิร์ตกันหนักมากจริงๆในครั้งนี้ครับ เรียกกันว่าค่ายอายเลยทีเดียว <laughs> นอกจากจะเหล่ามือ backup จะจัดหนักจัดเต็มแล้วนะครับ blackpink ก็อัดแน่นด้วยคุณภาพเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมที่จะขนมาโชว์เกือบ 10 ชุดของโรเซ่ ผมว่าไม่แน่ว่าโรเซ่อาจจะปล่อย teaser เพลงโซโล่ของเธอในคอนเสิร์ตนี้แน่ๆ เพราะว่าตอนนี้นั้นโรเซ่ถ่าย MV เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็มีลุ้นใน The Show ครั้งนี้จริงๆ นอกเหนือจากโรเซ่นะครับที่จะมีลุ้น spoil เพลงใหม่แล้วนะครับ lisa ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่จัดหนักจัดเต็มอัดแน่นด้วยคุณภาพด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการคิดท่าเต้นใหม่เข้ามา บวกกับท่อนแรปที่แต่งใหม่รวมไปถึงคอนเซปต์ของเวที ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจและบ่งบอกว่าเราจะได้ดู solo dance stage ของ lisa นั่นก็คือ stage concept และ choreography ที่ทาง lisa บอกใบ้มานั่นเองครับ งานนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเวทีลุกเป็นไฟและโซเชียลแตกแน่นอนจ้ะแม่จ๋า <laughs> นอกจาก lisa และโรเซ่แล้วนะครับ jennie ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลจะหนักจะเต็มในท่อนร้องใหม่ในเพลงโซโล่ของเธออีกด้วย ผมว่าเธอน่าจะเปลี่ยนจากภาษาเกาหลีเป็นภาษาอังกฤษบางส่วนแน่ๆ หรืออาจจะมีคำแซ่บๆบางคำเพิ่มเข้ามาให้ดูแล้วฟินกรี๊ดขนลุกเล่นๆ อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกัน และคนสุดท้ายก็คือพี่จีซูครับ โดยพี่จีซูของเรานั้นจะเตรียมเซอร์ไพรส์ในเพลง Forever Young อันนี้เดาไม่ถูกเลย แต่อาจจะเปลี่ยนเมโลดี้ให้เป็น soft music แล้วร้องแบบอะคูสติกก็ได้ อันนี้ก็ต้องไปลุ้นเอา แต่ที่แน่ๆ 30 มกราคม 2021 เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย มีรอบ Sound Check ซึ่งเป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่สมัครแบบ plus ในราคา 1,200 บาท ข้อมูลครบจบแยกใบ